รีควิล
นี้ เราแบ่งกลุ่มกันไปเปลี่ยนชุดนะคะ
เราเสร็จกันก่อน3 คนชนะ
ใช่ชนะ
แต่เขามีคนเยอะกว่า
เป็นไปได้รอเพื่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันกับงาน Winter is Coming ค่ะ ก็อีกไม่กี่นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปแสดงแล้วใช่ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะคะ บนเวที
ทำอะไรคะ
วันนี้นะคะเมลตี้มีชายคาส่วนตัวนะคะ เมลตี้ก็เลยสูงกว่ามัฟฟินแล้วค่ะ ใช่ไหม
วันนี้แสดงเพลงใหม่ครั้งแรกเป็นไงคะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทุกคนเต้นไม่ผิดแน่นอน เต้นไม่ผิดแน่นอน
วันนี้แสดงเพลงใหม่ครั้งแรกเป็นไงคะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เราว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีอย่างแน่นอน เราดูมาแล้วสีมงคลวันนี้นะคะ เราก็คือจะต้องเป็นสีดำวันนี้เราใส่สีดำออกจากบ้านมา แล้วก็ใช่ สีแดงไม่อยู่ในตารางสีอัปมงคลแสดงว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีและเราจะต้องเต้นถูกทุกท่าอย่างแน่นอนค่ะ เยี่ยม
วันนี้แสดงเพลงใหม่ครั้งแรกเป็นไงคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ กลัวเต้นผิด แต่ว่า หวังว่าจะเต้นไม่ผิด
ค่ะ
ตื่นเต้นมากกลัวเต้นผิด แต่จะพยายาม
center พูดอะไรเกี่ยวกับเพลงนี้หน่อยค่ะ
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่เรียกได้ว่า มันคนอาจจะ relate กับชีวิตใครบางคนก็ได้นะคะ ก็อาจจะ relate ถึงคุณพ่อคุณแม่ในสมัยที่เขายังเขียนจดหมายหากันอะไรเงี้ยก็แบบถ้าเกิดว่าใครแบบว่ารู้สึกว่าชอบเพลงเนี้ยก็อยากจะลองแบบส่งต่อให้คุณพ่อคุณแม่ลองฟังดู คุณพ่อคุณแม่อาจจะนึกถึงสมัยนู้นเนาะปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าฉันจีบกันด้วยเพจจ้าก็คือแบบเดี๋ยวไปเพลงมาทำใหม่เดี๋ยวไปเพลงหน้าทำใหม่ทำแบบส่งเพจอะไรนะ ส่งรักผ่านเพจ
คือเพจแบบ Facebook เลยหรือเปล่า
เพจเจอร์
เพจเจอร์เพจเจอร์
เพจเฟซบุ๊ก
นี่คนนี้เขายังรู้จักเลย
แต่ไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไง ว่าไม่น่าจะมีใครทันใช้
ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนกำลังเสริมสวยกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะ เราจะเตรียมขึ้น stage กันแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โห
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะคะโอ้โหเสริมสวยกันสุดฤทธิ์สุดเดชไม่มีใครยอมใครนะคะ เพราะว่าวันนี้
ไม่ได้เสริมสวย
อันนี้
เพราะวันนี้นะคะ เป็นวันพิเศษของพวกเรานั่นเอง ก็เลยไม่มีใครยอมใครนะคะ
อยากจะกลับไปถึงก่อนหน้านี้ให้ทุกคนได้ดูจริงๆเลยว่าฟ้าตอนเสริมสวยเป็นยังไงแบบว่าเนี่ยบนโต๊ะอ่ะมีลิปสติกอยู่10แท่งฟ้าเนี่ยทาไปแล้ว10แท่งอะอยากจะให้เห็นสภาพนั้นมากเลย
ฉันว่าฉันพอแล้ว
นี่คือเบื้องหลังเบื้องหลัง
อ๋อเบื้องหลัง เนี่ยค่ะของเก้งาน
ได้งานเลย อันนี้ สุมหัวไม่ใช่รวมตัวทำอะไรกันคะ
สุมหัวค่ะสุมหัว ทำไมตากล้องใช้คำพูดแปลกๆ
ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวมันรู้
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักใครเนี่ยใคร
อันนี้น่าจะเป็นเดบิวต์เดี่ยวดังแล้วแบบดัง
ดังแล้วแยกวง
เต้นให้ดูหน่อยค่ะเซโล่เต้นให้ดูหน่อย
เต้นอะไรคะ
เต้นเดบิวต์เดี่ยวเป็นเพลงโซโล่
ไม่มีค่ะ
ช่วยอธิบายสถานการณ์ให้หน่อยค่ะว่าพี่ๆเขาทำอะไรอยู่
ดูออกไหมว่ามีพี่ส้มอยู่ ตอนนี้เราเล่นซ่อนแอบกันอยู่หาพี่ส้ม
เฮ้ยหาไม่เจอ ไม่เจอจริง ไม่เจอจริง อุ้ยหายไปแล้วสองคน
สวัสดีค่ะ เจอยู่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็มีเป็ด99เป็ด11 99นะคะ
เป็ดมาเป็นเป็ดแล้ว
มีเป็ดอยู่นะคะ
มีเคอร์บี้ค่ะ เคอร์บี้
นี่นะคะ เราไม่ต้องไปถึงเขาเขียวเราก็เจอหมูเด้ง ขอจับหน่อยได้ไหมขอจับหน่อยได้ไหม หมูเด้งกับเคอร์บี้เล่นกันนะคะ อันนี้
อันนั้นเศร้าซึมนะคะเศร้าซึม
เศร้าซึมนะคะเศร้าซึม พี่เหลืองแบบเหลืองทั้งตัวเลย
ไอ้เราเรียกกันเลย เรียกลองทอง ไม่ต้อง ตอนนี้นะคะโซลานะคะกับ ออเรนจี้นะคะก็
ไปหาอะไรกินกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ส้มเห็นมีร้านแกงกะหรี่น่ากินอยู่ในดองกี้จะไปลอง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันตอนถึงร้านเลยนะคะว่า จะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะโซลากับ ออเรนจี้นะคะ
ได้ข้าวแล้วของส้มเป็นข้าวแกงกะหรี่นะบอก ข้าวแกงกะหรี่น่ากินมาก
นี่ ของโซลานะคะเป็นคัตสึนะคะ
ที่กินไปแล้ว
ใช่ที่กินไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็จบงานกันแล้วนะคะ แสดงกันเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็เลยนะคะกำลังเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะคะ
เราต้องเก็บทำความสะอาดที่ให้เรียบร้อยนะคะหลังจากงานแล้ว
โอเคค่ะงั้นเราก็บอกลากันไปกับงาน Winter is Coming นะคะ บ๊ายบาย รีควิล